ดีลประวัติศาสตร์ถือเป็นข่าวใหญ่นะครับเราเห็นข่าวเนอะก็ยังคาดการณ์ไม่ค่อยได้ข่าวสี่นะ
ค่ะ อ่ะ
ยังคาดการณ์ไม่ค่อยได้เหมือนกันยังนึกไม่ค่อยออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ
เนี่ยเปิดได้เปิดอยู่ ค่ะ
Netflix นะครับ
อ่ะ
ก็เขาเปิดซองนะฮะสุดท้ายประมูลชนะนะครับเขาซื้อธุรกิจภาพยนตร์แล้วก็สตรีมมิ่งของ Warner Brother Discovery ทั้งหมดเลย 72,000 ล้านดอลลาร์โหเงินมันเยอะจริงๆเลยอ่ะ
จริงพี่เขาหายังไงเนี่ย
มหาศาลจริงๆเขาบอก นี่คือดีลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทศวรรษนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญตอนนี้กระเพื่อมกันไปหมดเลยนะครับเพราะคนเตือนแล้วก็หลังจากผู้บริหาร
ที่สุดอะ
Netflix ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโรงคือธุรกิจโรงภาพยนตร์คิดว่าจะเจ๊งไง
ค่ะ
บอกว่าเอาหนังของ Warner Brothers ทั้งหมดจากนี้จะเข้าฉายใน Netflix เลยไม่เข้าโรงเหรออย่างเงี้ยนะครับทางผู้บริหารก็บอกว่าเข้าสิเข้าเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในโรงสั้นหน่อยแล้วเข้า Netflix เร็วขึ้น
อืม
ซึ่งแค่ตรงนี้หลายคนก็รู้สึกสั่นคลอนแล้วเพราะว่าธุรกิจโรงภาพยนตร์นะทุกวันนี้ก็อยู่กันยากอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เนี่ยฮะ BBC ก็รายงานบอกว่า Netflix ประกาศดีลครั้งนี้นะครับหลายคนยังงงกันอยู่ว่า เขาบอกว่าถ้าเข้าไปดูงบการเงินอะไรต่างๆก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่า Netflix จะเอาเงิน 72,000 ล้านจากไหน
ค่ะ
มาซื้อจริงๆ